มันแย่งกัน สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อค่ะ เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟลอยน้ำค่ะ จากหัวลำโพงไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ทั้งหมด 24 วันเท่านั้นค่ะ ไปชมวิวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันค่ะ ไปกันค่ะ
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
เปิดไงอะ นี่ของเราได้ที่นั่งแล้วนะคะ ของเราจองชั้น 2 เป็นรถแอร์เป็นคันที่ 1 ขบวนที่ 1 ที่นั่ง 15-16 ค่ะ มันจะมี 2 ราคานะคะ ถ้าเป็นพัดลมราคา 330 บาท ถ้าเป็นแอร์ 560 บาทค่ะ แต่ต้องรีบจองหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดจองมาเต็มเร็วมากค่ะ อันนี้เราโชคดีมากที่ว่ามีคนสละสิทธิ์ในวันที่ 22 เราก็เลยได้มาในวันนี้ค่ะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วค่ะ ไปกันเลย อันนี้ เป็นบันไดสำหรับปีนขึ้นไปข้างบนค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นอันนี้ถ้าเป็นเที่ยวธรรมดาก็จะเป็นแบบรถนอนใช่ไหมแต่วันนี้เขาจัดเป็นขบวนพิเศษนำเที่ยวไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ นั่งสบายมากที่นั่งกว้างสบายมาก ตื่นเต้นได้นั่งรถไฟชมวิว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เอาโบรชัวร์ไกด์มาให้เรานะ เป็นก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะตอนนี้เรากำลังถึงสถานีรังสิตค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้นั่งไปถึง 9:25 ไปจุดชมวิวสถานีรถไฟลอยน้ำและเขาก็จะให้เราลงไป ถ่ายรูป ชมวิวบรรยากาศ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะไปถึงจุดนั้นแล้วก็พาเราไปต่อที่ โคกสลุงค่ะ ไปเที่ยวตลาด ไปดูสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปไปอุดหนุนชาวบ้านที่ตลาดโคกสลุงกันค่ะ ก็จะใช้เวลา 30 นาทีค่ะ และจากนั้นก็จะไปถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เวลา 10:35 ค่ะ ถ้าเราไปถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะเขาจะมีรถตู้นำเที่ยวไป 70 บาท ก็จะพาเราไป เที่ยวบ้านกล้วยไข่ ไปดูคาเฟ่หรือไปชมไร่ทานตะวัน หรือจะไปให้นมลูกวัวนะคะ ที่ไร่ซับประยูนค่ะ แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นั่นอร่อยมาก แล้วก็จะมีไปถ่ายรูปกับเฟิร์นยักษ์ที่สวยๆ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ถึงสถานีอยุธยาแล้วค่ะ ตู้เสบียงตู้ที่10ก็จะมีอาหารด้วย มีอาหารขาย มีข้าวต้มค่ะ ผัดกะเพรา นี่ ข้าวผัดรถไฟ แม่ลาเต้บนเครื่องบินบนรถไฟ โอ้ตอนนี้เราจากชลสิทธิ์แล้วค่ะ เขาจะจอดให้เราลงไปถ่ายรูปชมวิว 20 นาทีค่ะ ถ้ามารถยนต์จะไม่สามารถจะเห็นวิวแบบนี้ได้ค่ะ ใกล้ถึงจุดชมวิวกลางสันเขื่อนแล้วค่ะ โอ้จะเห็นมันท้ายขบวนอยู่นู้น เขาก็จอดตรงนี้สันเขื่อนค่ะ ตอนนี้รถไฟจอดให้เราลงมาถ่ายรูปชมวิวประมาณ 20 นาทีค่ะ
Come on, boys, we'll see where this road gives up. Blacktop and gasoline, it won't be enough. But I keep shifting into neutral while the river's racing by. Yeah, I'm sitting in the chamber, locked and loaded, let me fly.
And you.
ตอนนี้รถไฟก็มาจอดที่สถานีโคกสลุงแล้วค่ะ จะให้เราลงมาแวะซื้อของสินค้าพื้นเมืองสินค้าโอท็อปของชาวบ้าน เป็นการอุดหนุนชาวบ้านค่ะ ให้เวลา 30 นาทีค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูอาหารขนมมีอะไรน่ากินบ้าง ไป เอาไม้หนึ่งค่ะ ทอดมัน ส้มขวดเท่าไหร่คะ
ขวดเล็ก15 บาทครับ
ขวดละ 15 บาท เม็ดทานตะวันอันนี้นะ
เราคั่วเตาถ่านโบราณหอมๆเลย
อร่อย ขายยังไงคะ
อันนี้35 3ถุง100เดียวค่ะรวมเม็ดดำได้
อันนี้ถุงละเท่าไหร่อันนี้ อันนี้เอาถุงหนึ่งเมล็ดทานตะวัน
ดอกทานตะวันก็มีนะคะ
นี่ไงเมล็ดทานตะวันนี่แกะแล้ว แคบหมู
จ้าแคบหมูอร่อยจ้า
ไหม
ชิมได้เลยค่ะ ลูกค้าลงได้เลยค่ะชิมได้เลยจ้า
อร่อย ถุงละ20ขนมดอกจอก นี่เราก็อุดหนุนชาวบ้านซื้อสินค้าโอท็อปอันนี้น้ำส้มคั้นสดๆค่ะ น้ำส้มคั้นสดๆและน้ำส้ม แท้ๆ 100% นี่เราซื้อเมล็ดทานตะวันอบแห้งไปกินด้วยค่ะ มีมาชิมทอดมันกันค่ะ น่ากินมาก อร่อย ขนมดอกไม้กันค่ะ ขนมดอกจอก กรอบอร่อย อันนี้รถก็พาชมบรรยากาศ เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ Amazing Thailand <laughs> โหวัวเต็มเลย ตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะให้เวลาเรา 5 ชั่วโมงไปชมรอบเขื่อน จะนั่งรถไฟตัวหนอนก็ได้นะคะ ถ้าเราจะขึ้นรถตู้ไปเที่ยวรอบนอกก็ได้ ไปเราซื้อรถตู้ ไปชมทุ่งทานตะวัน แล้วก็ไปไล่ซับประยูน คนละ 70 บาท ตั๋วรถตู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปทุ่งทานตะวัน แล้วก็ไปถ่ายรูปที่บ้านไร่ซับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกล้วยไข่คาเฟ่ค่ะ ที่นี่จะมีทุ่งทานตะวันให้ถ่ายรูป แล้วก็ให้นมวัวให้นมกระต่ายด้วยค่ะ ขวดละ 20 บาท อันนี้ให้นมวัว เอ้ยตัว เออให้วัวหรือให้กระแพะก็ได้ ไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อให้วัวนี่อ๋อให้วัวด้านนี้ เออ โอ้อ่ะกินกินกิน โอ้โอ้ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย โอ้โอ้อ่ะตัวนี้ชื่อสีหมอกโอ้โอ้หิวหิวหิวโอ้ยสีหมอกถ่ายรูปด้วยสีหมอก โอ้ย หมดแล้วตัวนี้ได้กินไหมตัวนี้ได้กินไหม หมดแล้วถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูป ให้หมูด้วย กระต่ายให้อะไรคะกระต่ายเป็นผักเหรอเอาผักตัวนี้มา ปีนี้ปีกระต่ายเอาเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงกระต่ายอุ้ยดูตัวนั้นสิ ตัวนี้น่ารักเชียว โอ้ก็สงสารเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กินนมนะ โอ้ยอย่าเพิ่งแย่งกัน <laughs> มันแย่งกัน อย่าเพิ่งแย่งกันครับอย่าเพิ่งแย่งกันครับ ตัวนี้มั่งโอ้ยตัวนี้มั่งสิ ตัวนี้จะกินคนเดียวเลย นะ ไอตัวนี้ไอตัวใหญ่ไอตัวอ้วนแย่งหมดเลย หมู3ตัว ตัวนี้มั่งนะ ตัวนี้มั่งนะ อันนี้ซื้อคูปอง 20 บาท เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งดอกทานตะวันค่ะ นั่งรถกอล์ฟไป 800 เมตร
ขึ้นได้เลยนะครับ เพราะรถวิ่งวนตลอดครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกล้วยไข่ พามาชมทุ่งดอกทานตะวันค่ะ ทุ่งทานตะวัน มาชมไร่ทุ่งทานตะวันกันค่ะ บานเต็มหมดเลย ดอกทุ่งดอกอะไรเนี่ย สวยจังเลย ดอกไม้สีเหลือง ตอนนี้รถตู้ก็พาเรามาแวะอีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อไร่ซับประยูนค่ะ อันนี้ก็จะพาไปถ่ายรูปกับใบเฟิร์นสวยๆ แล้วก็สะพาน แล้วก็มีคาเฟ่ มีอาหารกลางวันที่มีร้านมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยนะที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันสะพาน ไปถ่ายรูปกับสะพานสวยๆกัน อันนี้รถไฟกำลังวิ่งวนริมเขื่อน bye bye ปูนปูน ปูนปูน แล้วก็นั่งชมวิวบนสะพานไม้ชมวิว ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็แวะทานอาหารกลางวันที่ไร่ทรัพย์ประยูนค่ะ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ และอันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ลูกชิ้นเยอะมาก น่ากินมากเลย เส้นนิ่มอร่อย ที่ไร่ทรัพย์ประยูนนะคะ ก็จะมีเฟิร์นยักษ์ให้เรามาชมมาถ่ายรูปสวยๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบนะก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยค่ะ โอ้โหดูต้นนี้สิดกและสวยมากเป็นพุ่มเลย เฮ้ยสวย สวนเฟิร์นค่ะ นกอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จัง สวยด้วยสีน้ำเงินสีฟ้า จ๊ะเอ๋ นี่ตัวเล็ก อันนี้สอง อันนี้จุ๊บจุ๊บกัน รักกัน รักกัน ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ หอย เอาหอย รถไฟ ปูนปูน ขออธิษฐาน ปล่อยหอยโข่งลงแม่น้ำลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะเจ้าคะ ปล่อยความทุกข์ ปล่อย ความโศก ความขมขื่น ออกไปจากชีวิตนะเจ้าคะ วันนี้ได้นั่งรถไฟทริปพิเศษพาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สนุกมากค่ะ ได้พาไปชมวิว รถไฟลอยน้ำกลางเขื่อนบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็พาเราขึ้นรถตู้ไปเที่ยวที่คาเฟ่บ้านไข่ ไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันสวยๆ แล้วก็ไปให้นมแพะ ให้นมวัว นมหมู แล้วก็ให้แครอทกระต่ายด้วยค่ะ สนุกมากค่ะ และจากนั้นเราก็ไปต่อกันที่บ้านไร่ทรัพย์ประยูร จากนั้นเราก็ไปเที่ยวเล่นที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ไปปล่อยหอยขมแล้วก็ไปถ่ายรูปกับพญานาคกับช้าง เป็นทริป1วันที่ไปกลับแล้วมีความสุขสนุกมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาปีหน้าอย่าลืมจองให้ทันนะคะ ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ